สวัสดีชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ คลิปนี้เป็นคลิปการพยากรณ์ทั่วไปในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ไพ่เนี่ย อาจารย์อธิษฐานไว้แล้วนะคะ ถ้าสิงห์คนไหนอยากจะอธิษฐานขอครูบาอาจารย์ในไพ่เศียรร้อยแปดนี่นะคะ หรือขอครูบาอาจารย์ของอาจารย์เนี่ยก็ลองอธิษฐานดูนะคะ ค่อยๆหลับตานะ แล้วก็อธิษฐานดู เดี๋ยวอันนี้จะเลือกให้ ห้าใบ ช่วงนี้ พายุมาฝนฟ้าตกเยอะนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะทุกคน นะคะ อุทกภัยก็มานะ โควิดก็ยังอยู่ ดูแลรักษาตัวเองออกกำลังกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ เอ่อ เข้มงวด เข้มงวดกับ การใช้ชีวิตประจำวันหน่อยนะคะ เราจะไม่กาดตกเพื่อตัวเราและครอบครัวนะ อืม โอ้ ปู่อีสีสิงนี่ ปู่ออกมาหลายคลิปแล้วนะเนี่ย อืม ปู่มาให้โชคจริงๆเลย ชาวลัคนาราศีสิงห์นะคะ ในเดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้นะ เซียนที่อยู่กับตัวคุณที่ปู่จะให้โชคเลยเนี่ยนะ ให้โชคให้ลาภเลยคือปู่มุจลิน ปู่มุจลินนี่รู้สึกเปิดมา สิบสอง คลิปนี่ ปู่ออกมาไม่เท่าไหร่เองนะคะ นะ แต่อันเนี้ยเหมือนกับว่าปู่สถิตอยู่กับคุณเลยอะ่ะ คุณได้โชคได้ลาภแน่นอน ไม่ต้องกลัว ทำอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง เขาเรียกว่ามือขึ้น นะ มือขึ้นมากนะ ณ เวลานี้ นะคะ อ่า แล้วก็อันนี้เป็น อ่า พระฤาษีวิรูปักษ์นะคะ ตามจริงปู่จะต้องไม่มีเขี้ยวนะ แต่ว่าอันเนี้ย เอ่อ อาจารย์เสียนเนี้ยอาจารย์ไม่ได้ปั้นเองหรอก เพราะว่าอันนี้จ้างเขาไม่มีเวลา แต่ว่าอยากได้ จ้างไปจ้างมาคนทำก็ไม่รู้ยังไงติดเขี้ยวไหมเฉยหรือบอกว่าอยู่ไม่ได้มองไงก็เห็นแต่เขี้ยวเห็นแต่เขี้ยวก็เลยต้องติดมาให้ นะคะ ก็เลยเป็นแบบนี้ แต่ สีเนี่ย จะไม่ใช่สีเขียวนะตั้งแต่แรกเนี่ยนะจำไม่ได้ว่าเป็นสีทองหรือเป็นหน้าเนื้อหรือเป็นอะไรไม่รู้ แต่ว่าอาจารย์เอามาลอกหน้าใหม่หมดเลย ลอกออกหมดเลย แล้วก็ลงสีใหม่แล้วก็ให้สีท่านใหม่ นะคะ ตอนทำเนี่ยพวกหัวโขนที่เราเขียนเขียนนี่นะ เวลาอาจารย์ทำเนี่ย อาจารย์ต้อง ถือศีลนะนุ่งขาวห่มขาวนะคะไม่งั้นไม่งั้นทำเศียรไม่ได้คือศีลจะต้องไม่ขาดเลยสักข้อหนึ่งนะถึงจะทำเศียรได้ไม่ได้ไม่ได้ทำเหมือนคนอื่นนะคะที่แบบว่า มันนั่งอยู่เฉยๆเดินมาก็จับผูกกันมาวาดหรือว่าปั้นได้เลยนะไม่ไม่มีนะคะจะต้องถือศีลทุกเศียรที่ทำเลยนะคะหรือว่าทุกเศียรที่ซ่อมก็ต้องถือศีลทั้งนั้นเลยนะคะ ไม่ได้ทำแบบ เหมือน เหมือนยังไงอะไม่มีกฎเกณฑ์ไม่มีครูบาอาจารย์บอกนะไม่ใช่นะคะ แล้วก็เศียรอันนี้เป็นเศียรของพระฤาษีอีศรีสิงห์นะ รู้สึกว่าปู่ทำงานเยอะมากในช่วงนี้ออกปู่ออกมาหลายคลิปมากเลยนะคะอ่า ปู่อีศรีสิงห์เนี่ย จะมีคำหมากที่วิเศษมากคำหมากก็ เราเคี้ยวหมากนั่นแหละนะคะเราเคี้ยวหมากแต่ ของเราจะเป็นหมากพลูใช่ไหมแต่ของปู่เนี่ยจะเป็นเปลือกไม้รากไม้เป็นไม้ทิพย์เป็นไม้อมฤตอะไรบางอย่างที่ปู่มานิมิตให้อาจารย์เห็นที่ปู่มาบอกเนี่ยนะคะนะหน้าหน้าของปู่เนี่ยก็จะเป็นสีหน้าเนื้อหน้านวลๆผ่องๆนะสีหน้าเนื้อแล้วก็ริมฝีปากของปู่จะหนานิดนึง นะคะจะหนานิดนึงแล้วก็ผมเนี่ยก็จะ แบบยาวๆแหละนะจะไม่ได้มีดอกลำโพงมีอะไรหรอกก็จะเป็นผมยาวๆลุ่งล่างมีหนวดมีเคราแบบนี้แหละนะแต่ว่า ถ้าทำเป็นเศียรเนี่ย เราให้รู้เป็นพระฤาษีก็คือต้องเป็นดอกลำโพงแบบนี้แล้วก็เป็นลายเสือนะคะถึงเนี่ยถึงจะเป็นพระฤาษีอาจารย์ก็เลยทำออกมาแบบนี้ แต่ว่าเศียรเนี่ยทำมานานมากแล้วก็เลยมีขี้ฝุ่น เกาะนิดนึงแล้วแล้วก็มาลงนะอาจารย์ก็ลงสีให้จะเป็นเทาๆนิดนึงนะคะ เพราะเอาไม่ออกแล้วมันเป็นหน้าเนื้อนะคะเอ่อแล้วก็คำหมากของปู่อ่ะที่ปู่เคี้ยวเปลือกไม้เนี่ยสามารถที่จะ ช่วยคนได้ ปู่จะเด่นเรื่องช่วยคนเอ่อเจ็บไข้ได้ป่วยโดนของโดนคุณไสยโดนอะไรอย่างเงี้ยปู่จะใช้คำหมากนี่แหละช่วยนะคะถอนของทำของอะไรพวกนี้เสร็จแล้วก็ปู่จะมีวิชาหนึ่งที่โดดเด่นก็คือ ปู่สามารถเสกนะคนตายให้ฟื้นคืนขึ้นมาได้นะคะอันนี้เป็นวิชาที่สุดยอดมากของปู่แล้วก็อีกอย่างก็คือเป็นมีปู่มีวิชาหนุนดวงดวงใครที่ดวงตกดวงไม่ดีอะไรปู่ก็จะแบบ มีวิธีทำอ่ะให้ ดวงพลิกอ่ะจากร้ายกลายเป็นดีขึ้นนะคะอันเนี้ยถ้าใครอยากจะบูชาปู่นะให้ท่องนะโมสามจบ นะคะแล้วก็ท่องคาถา ที่บูชาพระฤาษีร้อยแปดได้นะคะใช้ได้เหมือนกันนะ อืมนะคะ แล้วก็ เสียงสองเสียงที่ขึ้นสรุปมาก็คือเศียรหนุมานกับเศียรพระแม่สุรสวดีนะคะ ชาวลัคนาราศีสิงห์นะเมื่อกี้บอกแล้วหยิบจับอะไรก็จะได้เป็นเงินเป็นทองในช่วงจังหวะนี้การค้าการขาย ดีมากๆเลยตั้งแต่กลางปีมาแล้วนะคะถึงแม้ว่ามันจะมีแบบว่ากระท่อนกระแท่นบ้างแต่ว่ายังอยู่ในเกณฑ์ดีอยู่นะในเรื่องของการเงินของชาวลัคนาราศีสิงห์การเงินจะดีต่อเนื่องไปเรื่อยๆในช่วงจังหวะเวลานี้ต้องรีบคว้านะคะใครทำการค้าการขายจังหวะนี้น้ำขึ้นให้รีบตัก นะคะรีบตักรีบเกาะรีบตวงเอาไว้ นะคะ ปู่มุจลินเนี่ยอยู่สถิตกับคุณคุณไม่กลัวคุณไม่ต้องกลัวว่าคุณจะจนคุณจะขายของไม่ได้คุณจะค้าขายไม่ได้กำไรไม่ดี มันได้อยู่แล้วได้เห็นเห็น เนี่ยอาจารย์บอกเลยเห็นเห็นเพราะก็รู้กันอยู่ว่าปู่พญานาคนี่มีสมบัติมหาศาลแค่ไหนถูกไหมนะคะในเมื่อท่านเนี่ยมาให้พรเนี่ยอยู่กับเราทั้งเดือนเลย สิงห์คนไหนนะที่สวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ลองส่งกระแสจิตส่งบุญ ถวายบุญกุศลที่เราสวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยถึงปู่มุจลินแล้วเราจะรู้เลยว่า สิ่งที่เราขอเราจะได้ยิ่งใครสวดมนต์นั่งสมาธิถือศีลได้แน่นอนได้เห็นเห็นเลยนี้รับประกันเพราะว่า คนที่ทำมาสม่ำเสมอเห็นผลแต่ถ้าคนที่ทำลุ่มลุ่มดอนดอนเนี่ยผลลัพธ์อ่ะมันก็อาจจะได้ตามนั้นแหละตามเลเวลที่เราทำลุ่มลุ่มดอนดอนนั่นแหละแต่คนที่ทำเสมอต้นเสมอปลายเห็นผลแน่นอนแล้วมีคนเห็นผลแบบนี้มากมายนะคะในสิ่งที่อาจารย์สอนทุกคนไปเนี่ยก็ feedback กลับมาเขาก็ได้ผลนะ แล้วก็เอ่อเงิน สิงห์เนี่ยมีเกณฑ์นะเงินเข้าเงินดีมีเกณฑ์ได้ปลดหนี้ปลดสินอะไรบางอย่างไปด้วยนะคะแล้วก็มีกินมีใช้สภาพคล่องดีขึ้นนะมีเงินหมุนเวียนดีขึ้น อยากได้อะไรก็ได้อย่างเงี้ยอยากไปไหนก็ยังพอไปได้แบบนี้นะคะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะแล้วก็อาจจะมีพอเหลือเก็บ พอเหลือเก็บนะแต่บางคนที่สภาพคล่องยังไม่โอเคเนี่ยแล้วมันมันจะค่อยๆกระเตื้องขึ้นนะหลังจากนี้เป็นต้นไปนะสิงห์การเงินจะโดดเด่นสุดๆเลยนะคะเหมือนคุณจะมีลู่ทางมีอะไรใหม่ๆอ่ะแล้วทำให้ได้เงินมานะคะทีนี้ผู้ใหญ่อ่ะ ผู้ใหญ่ก็จะเมตตาผู้ใหญ่ก็จะช่วยนะคะผู้ใหญ่ที่ช่วยเราเนี่ยนะส่วนใหญ่ที่เป็นคนอุปถัมภ์คนให้เราเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ยจะเป็นผู้ชายนะดูจากไพ่ข้างบนนะคะนะจะเป็นเศียรของบรรดาปู่ปู่หมดเลยนะคะจะเป็นเศียรปู่หมดเลยนะเพราะฉะนั้นอาจารย์ตีความว่า จะเป็นผู้ชายเป็นพ่อก็ได้ เป็นปู่เป็นตาเป็นทวดอะไรก็ได้ที่เป็นผู้ชายหรือว่าผู้ชายที่อายุมากกว่าเราท่านจะเมตตาเรานะคะช่วยเหลือเรื่องการเงินการทองถ้าคนไหนสิ่งคนไหนติดขัดจะได้จากผู้ใหญ่ในลักษณะแบบนี้แหละท่านก็จะเมตตาช่วยเรานะคะอุดหนุนเรานะเกื้อกูลเรา นะยามที่เราลำบากจะพึ่งพาเรื่องเงินเงินทองทองได้กับผู้ชายนะคะในช่วงจังหวะ ระยะเวลานี้นะคะแล้วสิ่งคนไหนที่อยากมีลูกนะจะมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกนะ นะมีเกณฑ์ที่จะได้ลูกแต่ถ้าคนที่มีลูกแล้วอ่ะถ้าเป็นเด็กผู้ชายจะซนมากนะบอกเลยว่าจะซนมากคุณได้เศียรหนุมานแต่ว่าเป็นเด็กที่เก่งฉลาดนะ สมองดีหัวไวปัญญาดีแต่อาจจะดื้อ ดื้อมึนดื้อแพ่งเลยอะไรประมาณนี้นะแต่ก็ยังพอควบคุมได้อยู่นะคะยังควบคุมได้ยังให้คุณอยู่นะคะ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ยนะเป็นคนที่สติปัญญาดีนะคะเนี่ยคุณได้เศียรพระแม่สุรสวดีนะ คุณจะแก้ไขปัญหาสถานการณ์ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันถาโถมเข้ามาใน ห้าหก เดือนที่ผ่านมาเนี่ย นะคะบางทีมันมีปัญหาหลายสิ่งหลายอย่างมาก คุณเป็นคนที่สมองดีปัญญาดีคุณจะแก้ไขคุณจะหาทางออกได้นะ จนมันค่อยๆดีขึ้นด้วยตัวของคนเองสู้ด้วยตัวเองนะแต่ว่าบางอย่างคุณต้องลดทิฐินะคะอย่าดื้ออย่ารั้นนะคะคุณต้องฟังผู้ใหญ่นะเพราะว่าด้านไพ่ด้านบนเนี่ยนะ ไพ่ด้านบนที่เป็นเศียรของผู้ใหญ่หมดเลยนะ นะไม่ว่าจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิงอะแต่เศียรด้านบนอะเป็นผู้ใหญ่หมดเลยและนี่คือตัวคุณนะคะนะเศียรพระแม่สุรสวดีนี่คือคือก็คือปัญญาคือสมองของคุณแต่ว่าคุณจะมีความรั้นนะมีความมุ่งมั่นความรั้นความกระตือรือร้นปนปนกันจนกลายเป็นว่ามุ่งมั่นจน มองไม่เห็นคนรอบข้างนะคะหรือว่าดื้อรั้นกับผู้ใหญ่กับพ่อกับแม่นะคะกับปู่ย่าตายายไปเลยนะจนเป็นลักษณะแบบนั้นไปเลยนะคืออาจารย์ก็ห่วงนะบางอย่างเนี่ยเราจะต้องลดเราจะต้องละบางอย่างเราก็ต้องเลิกนะคะในเรื่องอารมณ์เพราะว่าสิงห์เนี่ยบางทีเรื่องอารมณ์จะเป็นใหญ่นะ นะแล้วมันจะสร้างกรรมให้กับเรานะคะมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมกรรมทั้งสามอย่างจะมาครบทันทีแล้วทีนี้มันจะเป็นวิบากกรรมสืบเนื่องข้ามภพข้ามชาติไปนะคะ ให้ สิงห์ภาวนาบ่อยๆ ภาวนาพุทโธพุทโธแล้วก็นั่งสมาธิทุกวันนะพยายามนั่งนั่งไม่ได้ก็วันเว้นวันสองวันสามวันทีเพื่อที่จะ ขัดเกลาจิตของเรานะอาจารย์พูดเสมอเลยนะคะกับลูกศิษย์หรือกับทุกคนที่เข้ามาหาเนี่ย ว่าดวงจิตเรามันเป็นแค่ดวงกลมๆเล็กๆเนี่ยล่องลอยไปล่องลอยมา ตั้งแต่เราเกิดมาเนี่ยมันคนตาใสนะมีบุญก็จะเห็นผีเห็นนู่นเห็นนี่เห็นนั่นไปนะแต่พอเราโตขึ้นมาหรือเยอะๆเจ็ดขวบสิบขวบยี่สิบสามสิบมันมีกิเลสมันมีกรรมมันมีมโนกรรมพวกนี้พอกจนจิตเราอ่ะมันจากขาวๆมันมาขาวๆเนี่ยไปชำระกรรมมาเรียบร้อยเงี้ยจากขาวๆปุ๊บมามันยิ่งอยู่ไปนานมันยิ่งยิ่งเทายิ่งเทายิ่งเทายิ่งดำนะคะพยายามขัดขัดทุกวันเหมือนเราขัดหม้อเนี่ยแหละเราทำกับข้าวหม้อเราก็ดำทุกวันใช่ไหมทีนี้ใจเราก็เหมือนกันก็คือขัดทุกวันได้ยินอะไรมาคือพยายามเอาออกทุกวันแล้วก็นั่งสมาธิพิจารณานะตามดูสังขารพิจารณาสังขารพิจารณาจิตของเรา นะคะจนขัดเกลาจนจิตละเอียดนะ นะคะแล้วสิ่งเนี่ยจะดีมากเลยนะคะจะไม่มีอะไรติดค้างในใจเราแล้วทำมาหากินมันก็จะขึ้นครูบาอาจารย์ก็จะเมตตานะคะบางบางอย่างนี่นะได้เงินมาโดยปาฏิหาริย์ก็ยังมีมาแล้วเลยนะของสิงห์นะคะให้พยายามนะเพราะว่าคุณได้เศียรปู่มุจลินยิ่งคุณนั่งสมาธิในเดือนนี้คุณจะเย็น คุณรู้สึกว่าคุณจะนั่งนิ่งขึ้นคุณจะเย็นขึ้นสบายใจขึ้นทุกสิ่งทุกอย่างมันได้แบบ ออกไปแล้วมันปลดแอกไปแล้วอะไรเงี้ยปัญหาหลายๆสิ่งหลายๆอย่างจะค่อยๆคลี่คลายไปในทิศทางที่ดีนะ สิงห์ต้องพยายามลดทิฏฐิลดอีโก้บางอย่างแล้วคุณจะประสบความสำเร็จอย่าดื้อกับบุพการีของเรานะอย่าดื้อถ้าดื้อแล้ว มีปัญหาเลยถ้าดื้อแล้วติดขัดเลยเจอปัญหาเจออุปสรรคทันทีเลยนะแต่ถ้าเราไม่ดื้อนะ นั่นจะไปฉลุยเลยดวงจะเป็นแบบนี้จริงๆนะคะเพราะฉะนั้นให้พยายามหน่อยนะพยายามนิดนึงมันเป็นนิดเดียวนอกนั้นอาจารย์มองว่าเรื่องงานกำลัง ดวงกำลังเปิดดวงกำลังดีดวงกำลังขึ้นเรื่องงานหยิบจับอะไรคว้าอะไรได้คว้าเลยขยายกิจการได้คว้าคนที่เป็นลูกจ้างประจำเขา นะ แบบรีบอัพผลงานของเรา มันมีเปอร์เซ็นต์ที่ ท้ายปีหรือต้นปีมีเปอร์เซ็นต์ที่จะได้ เงินค่าตำแหน่ง หรือเงินในวิชาชีพนะเพิ่มมากขึ้นหรือว่าเลื่อนได้เลื่อนเงินเดือนแบบนี้มีเปอร์เซ็นต์ค่อนข้างที่จะสูงมากที่คุณจะได้เงินจากหน้าที่การงานเพิ่มขึ้น และเพิ่มขึ้นมากจนเพื่อนๆอาจจะอิจฉาด้วยซ้ำนะคะนะมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอะนะคะแต่เรื่องครอบครัวเนี่ยในไพ่เนี้ยเขาบอกว่าลูกจะดื้อแค่นั้นเองนะแต่ก็เป็นไปตามวัยไม่มีประเด็นอะไรส่วนสิงห์คนไหนที่ครอบครัวมีปัญหาหย่าร้างหรือว่าสามีภรรยาอยู่ไกลๆกันนะอันนี้ก็ขอให้ปรับความเข้าใจกันหรือว่า ลองพิจารณาดูตามความเหมาะสมของแต่ละคนแล้วกันว่าต้องการอะไรนะคะแต่ในไพ่เนี้ยขึ้นโดดเด่นเรื่องลูกนะเรื่องลูกอย่างเดียว จะเป็นส่วนใหญ่กับชีวิตความเป็นอยู่เรื่องเงินเรื่องทองนะเรื่องการเดินทางของชาวลัคนาราศีสิงห์ปลอดภัยดีไม่มีปัญหา สิงห์ในส่วนของเรื่องสุขภาพเนี่ยระวังเรื่องกระดูกนะ กระดูกฟันนะ ข้อต่อต่างๆในตัวเนี่ยเรื่องกระดูกเป็นหลักเลยนะของสิงห์ตลอดชีวิต อ่านะตลอดชีวิตนะคะแต่ว่าให้ระวังให้ดีตอนช่วงท้ายๆปีเนี่ยแหละมันอาจจะมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าปวดกระดูกปวดหลัง ปวดฟันได้ถอนฟันได้อุดฟันอะไรพวกนี้นะมันจะมีเกิดขึ้นนะคะของชาวสิงห์นะแต่ว่าที่เจ็บปวดมันจะเป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆแต่สิงห์บางคนซะส่วนใหญ่จะมีปัญหาเรื่องกระดูกตลอดชีวิตนะคะอ่าอันนี้ถ้าใครที่อยากจะเข้ามาปรึกษาดวงส่วนตัวนะคะเช็คดวงส่วนตัวตกฟ้าของตัวเองว่าตัวเองสร้างวิบากกรรมทำอะไรไว้เนี่ย ก็ค่อยจองคิวมากับน้องแอดมินก็แล้วกันนะคะถ้าบุญเราสัมพันธ์กันอาจารย์ก็จะดูให้นะคะจะเป็นที่ปรึกษาให้กับทุกคนนะคะแต่ถ้าใครที่บุญไม่สัมพันธ์กันแล้วเนี่ยอาจารย์ก็ต้องขออภัยด้วยนะเพราะว่าอาจารย์อธิษฐานกับครูบาอาจารย์ตอนขึ้นพานไว้แต่ทำไพ่ตั้งแต่ทีแรกแล้วถ้าบุญไม่สัมพันธ์กัน ก็แล้วแต่ครูบาอาจารย์ แบบชี้นำพามาให้ทางสะดวกแต่ถ้าไม่ใช่ก็ขอให้ครูบาอาจารย์เนี่ย เอ่อทำให้ไม่เจอกันหรือปัดปัดอะไรประมาณนี้นะก็แล้วแต่ที่ครูบาอาจารย์จะสร้างขึ้นมานะอันนี้คืออาจารย์อธิษฐานไว้อยู่แล้วนะคะนะเพราะว่าอาจารย์อยากจะให้คนที่เข้ามาดูกับอาจารย์เนี่ยได้ได้ปรับได้แก้จริงๆนะคะถ้าไม่ใช่แล้วอาจารย์ก็ไม่ไม่อยากดูให้นะคะพูดตรงๆเพราะว่าอาจารย์ก็ ทำงานอย่างอื่นอยู่ด้วยนะคะแล้วเมื่อก่อนเนี้ยสิบปียี่สิบปีที่แล้วเนี่ยอาจารย์รับแต่เคสหนักๆทั้งนั้นเลยนะถ้าจะดูแบบว่าแบบที่คนอื่นเขาดูทั่วไปเนี่ยอาจารย์ไม่ดูนะคะอ่ามันก็เลยเป็นสิ่งที่อาจารย์ต้องอธิษฐานขอครูบาอาจารย์ไว้เช่นกันนะคะ อ่าเดี๋ยวอาจารย์ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะคะ อ่าแล้วก็ใครดูแล้วก็รบกวนช่วยแชร์นะคะกดไลค์กดแชร์ให้อาจารย์นิดนึงนะคะสร้างบุญสร้างกุศลด้วยกันนะแล้วก็ที่เห็นกล่องๆอยู่ข้างหน้านี่เป็นตัวเทสน้ำลายนะ เป็นตัวเทสน้ำลายนะคะ ของโควิดนะคะ นะถ้าใครยังไม่มีก็ติดต่อน้องแอดมินได้นะอันนี้ เขาฝากอาจารย์มาประชาสัมพันธ์ไม่ใช่ของอาจารย์หรอกนะ แต่ว่าฝากมาประชาสัมพันธ์เผื่อใครที่อยากสร้างบุญสร้างกุศลซื้อไปแจก ซื้อไปแจกให้เด็กๆให้บ้านพักคนชราให้พระให้อะไรอย่างนี้นะคะก็ติดต่อน้องแอดมินมาได้เผื่อน้องแอดมินเขา ต้องรู้รายละเอียดอะไรพวกนี้นะคะก็ติดต่อคุยกับน้องเขาเผื่อน้องเขาก็จะได้บอกไปทางคุณเจ้าของอะเนาะก็จะได้ราคาที่ถูกนิดนึงแล้วก็ไม่เจ็บจมูกด้วยอาจารย์ก็ใช้แบบนี้แหละเทสทุกเจ็ดวันนะคะเหมือนกันนะคะ ค่ะอาจารย์ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในเดือนธันวานะคะขอบคุณค่ะ